นั่นน่ะสุ ไมโครโฟนผมดึกทีมหรอ ดึกไปอีกตัวเดียวไมโครโฟนหลายตัวแล้วประกาศ ว่าเรื่องนี้นะ เขาเอื้อนว่าหมา หมามันผิดกันมาแต่สำนักพระราชวัง ก็เลยไปย้อนใส่ผู้ใดผู้หนึ่งนะ หมามาจากสารคาม เอ๊ะยังได้ดีวะ ดี แอล ที วี มันก็ออกดีอยู่นะในจานจานตัวน้อยๆเนาะ ยังไม่เฮ็ดแอปเว็บเฮ็ดเว็บไว้เว็บ เอ๊ะเอาได้วะ โอ้ ดีเนาะ ติดสอนออนไลน์อ้าย อดิศักดิ์ ธานีเนียม เจ้าจะเว้าหลาย เอาลำดวน ไปอบรมด้วยกันนะ สองร้อยนะเว้ยสองร้อยแท็กซี่มิเตอร์อยู่ที่กรุงเทพ คุยกันว่าไงนะ อบรมอยู่ห้องเดียวกันกรุณาให้การด้วยนะ กูรำคาญ บอกว่าจะเอาศูนย์วิทยา มอท นนทบุรีมาตั้งไว้ที่สกลนครมึงตั้งหรือยัง ฮะก็ประมาณเท่าไหร่ ขี้เกียจรำคาญ ถ้าอยากเก่งก็เก่งไปเลยนะ แล้วก็เอาในเรื่องของปั๊มน้ำมันปตท ทำเพื่อขึ้นมา ไว้เติมให้ ราชภัฏสกลนครอย่างเดียวแต่มีหมาบางตัว สอใส่เกือกแล้วเผือก กูได้ขององค์พระเทพรัตนราชสุดามาเรียบร้อยแล้ว เมื่อคนไม่เห็นขี้ขี้ไม่เห็นคนคนไม่เห็นขี้ขี้ไม่เห็นคนมันบ่ขี่ใส่หรอกครับแนวนี้ครับอย่าลืมนะครับได้ รอหนึ่งปี เออ ก็เจ้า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 เว่าจังจังจังสี่นี่เจ้าเจ้าเจ้าหมายความว่าจังเดเนี่ยตุสากเว้ยก็ไม่รู้เลยเนาะเอ๊ะ ทางเดียวได้โลกีอย่างเดียวได้ ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล